วันนี้วันที่เท่าไหร่พี่วันที่4เนาะ
ใช่ครับ
4 มกราคม 2566 นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี เรามีลูกค้า อยู่ที่นั่นนะครับแกชื่อป้ารัตดา ก็นัดกันไว้อีก2 ชั่วโมงเรากำลังเดินทางไปหาแกนะครับ
ก็ โอ้โหผมขายแอลวอล
อ๋อไอ้พวกเฟรมนะ
มันขายกันโอ้โหขายวันหนึ่ง2 ขวดแล้ว
เป็นพี่นะ
สัญจรจากบ้านมานานหลายปี
ก๊อปจะไปต่อได้
จากถิ่นเมืองลพบุรีดินแดนนี้มากมีหลายเรื่อง วังนารายณ์คู่บ้าน ศาลพระการคู่เมือง ปรางสามยอดลือเลือง เมืองแห่งดินสอ พอง ทุ่งทานตะวันสีสันงามตาเขื่อนป่าสักชนลสิทธิ์สร้างมา
ถามเขาด้วยเพราะว่าเราจะขายอินเดีย
ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่
ถ้าเขาดีใจเราก็ดีใจไปด้วย
ในหลวงรอเก้า ทรงเปี่ยมด้วยน้ำพระทัย
แค่10 โล 20 โล
น้ำท่วมอุทกภัย
เป็น
ไป
ทรง
200
เชียงใหม่นะ
แก้ไข
ใช่
ให้หมดปัญหา ท่าวง
มันเป็นอะไรที่ไม่ ถาม
ถิ่นเกิดกำเนิดการ
แต่ ดูเขาจะเข้าใจ
วัดสนามชัยเคยเรียนประถมศึกษา วัดกวิตสิทธิวินิตจำซึ้งตรึงตรา
ก็คือ
เทพสตรีนามนี้เลอค่าจบการศึกษาชีวาร่มเย็น สัญจรย้อนถิ่นเมืองลพบุรี ยิ่งใหญ่งานประจำปีประเพณีของไทยงามเด่น แผ่นดินพระนารายณ์ย้อนประวัติเข้าใจกฎเกณฑ์ภูมิใจที่ได้มาเห็น
จะขาย
เกิดเป็นคนลพบุร
หมายถึงเสร็จหรือยังอะเหรอ
ี
มันเสร็จแล้วแหละแต่เราพัฒนาต่อเรื่อย
หมายถึงว่าตอนนี้ถ้าเกิดส่งนี้ไปให้นายกเนี่ยถ้านายกสั่งซื้อเนี่ยมันจะขึ้น หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ๆขึ้นดิขึ้นโชว์รายได้พี่เลย เดี๋ยวผมจะไปช่วยในช่วงแรกไปช่วยแก แต่พี่ต้อง ทำการบ้านที่จะไปช่วยเขาด้วยพี่ต้องฝึกเล่น โทรศัพท์
ท่าวุ้งถิ่นเกิดกำเนิดกาย วัดสนามชัย เคยเรียนประถมศึกษา วัดกวิตสิทธิวินิตจำซึ้งตรึงตรา เทพสตรีนามนี้เลอค่าจบการศึกษาชีวารมเย็น สัญจรย้อนถิ่นเมืองลพบุรี ยิ่งใหญ่งานประจำปี ประเพณีของไทยงามเด่น แผ่นดินพระนารายณ์ย้อนประวัติเข้าใจกฎเกณฑ์ภูมิใจที่ได้มาเห็น เกิดเป็นคนลพบุรี
ปลาไหมเนี่ย
ปลาในเขื่อน
ซื้ออะไรพี่
ซื้อข้าวสารไปฝากลูกค้า
โอ้น่ารักที่สุดเลยบอส
มีขนมปังฟาร์มเฮาส์
ครับผม
แล้วก็มีไข่
โอ้ดีดีดีครับดีครับ
มีไข่แผงหนึ่ง
เดินทางมาเกือบ
อันนี้ขนมปังให้พี่
300 กิโลครับขอบคุณมากครับ
คนละชิ้น
โอ้เพื่อจะมาหาลูกค้าเจ้านี้เจ้าเดียวเลยนะ
อ่ะอะไรโพด้วยอ่ะ
เรานี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม ครับ
พี่ถือไว้
ขอบคุณครับโอเคครับ
ระวังไข่แตกนะ
โอเค
โอเค ไป ใกล้ถึงแล้วเนี่ยซอยข้างหน้า12